ครับก็สวัสดีนะครับ ก็เป็นประจำนะครับ วันนี้เรามีประชุมประสานภารกิจในการดำเนินการนะครับ ก็เรื่องที่อยากแจ้งให้ทราบก็คง เรื่องเกี่ยวข้องสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมครม.คือทางคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีรับได้กรุณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณก็คงเป็น ต่อเราขอมติเป็นสองอันนะครับ คือ66ไปพังก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงประกาศแล้วก็คงเป็น67นะครับงบกลางของปี67ในการดำเนินการนะครับ ซึ่งก็เป็นการจัดหานักการภารโรงจำนวน 13,751 อัตรานะครับ ระยะเวลา 5 เดือนนะครับ ก็คงเริ่มประมาณ 1 พฤษภา นะครับ ในการจัดหานะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการประชุมก็มีการกำชับ นะครับ ในส่วนของสปท.นะครับ ในการกระบวนการนะครับ ในการที่ ประสานกันในการจัดหา นักการภารโรงให้ทันนะครับ ซึ่งจะต้องลงสัญญาจ้างนะครับให้เสร็จไปประมาณวันที่ 30 เมษายนนะครับ 1 พฤษภาคมที่เริ่มในการดำเนินการ ซึ่ง ก็ในส่วนนี้รัฐมนตรีก็ได้มีการประสานกัน ก็คือวาง ในเรื่องคุณสมบัติให้ชัดเจนนะครับ เช่นต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความ ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติก็คือถ้าผ่านการเกณฑ์ทหารก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษ นะครับผ่านไปได้เพราะว่าโจทย์เราต้องยอมรับนะครับ ก็คือในเรื่องการรักษาความปลอดภัย เพราะนั้นผู้มาเป็นนักการภารโรงถ้าผ่านการเกณฑ์ทหารหรือเรียน หลักสูตร รด.มาแล้วนะครับ ก็น่าจะดี แล้วก็นอกจากนั้นก็จะต้องมีคุณสมบัติในเรื่องของการเป็นช่างซ่อมต่างๆนะครับ เป็นช่างฝีมือในการทำงานขับรถยนต์ได้ขับมอเตอร์ไซค์ได้การในเกณฑ์ขึ้นมานะครับ เกณฑ์ในตอนนั้น 13,751 อัตราเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติ ขึ้นมา ในการทำงาน ซึ่งในปัจจัยของตรงนี้ที่เป็นสำคัญที่เราจะเน้นนั่นก็คือว่า นักการภารโรงนี้ก็จริงๆถ้าเราจะพูดไปก็คือว่าเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึก นะครับ ที่จะมาช่วย ให้กับคุณครูของเรา นะครับลดภาระงานต่างๆนะครับ แล้วก็มาช่วยดูโรงเรียนต่างๆในการทำงานนะครับ เป็นส่วนสำคัญ นะครับที่ได้มานะครับไม่ใช่แค่ยามเฝ้าโรงเรียน นะครับ เป็นทุกๆอย่างนะครับ ที่จะมาเติมเป็นแก้วสารพัดนึกให้กับโรงเรียน ให้กับคุณครูให้กับนักเรียนในการดำเนินการนะครับ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ ชื่นชมนะครับ เด็กชายอมรเทพเมษานะครับ ที่โรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยานะครับ ที่ช่วยเหลือสุภาพสตรีนะครับ ที่ มีปัญหานิดหนึ่งนะครับว่าลงน้ำก็ช่วยขึ้นมาจากน้ำนะครับในการช่วยชีวิตนะครับในการทำงาน ส่วนในเรื่องก็คงเป็นเรื่องประจำนะครับการเรื่องการติดตามของPISAนะครับมีการดำเนินการมีการรายงาน ของในส่วนของสพทในส่วนของสวทนะครับมีการดำเนินการขึ้นมาก็ได้เป็นผลที่ พึงพอใจของรัฐมนตรีนะครับในการขับเคลื่อนในการดำเนินการช่วยวัดค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับก็เรามีการมิติในเรื่องของการแบบทดสอบอะไรต่างๆนะครับมีการดำเนินการ คืบหน้าไปเยอะครับ 80% บ้าง 95% บ้างนะครับในการดำเนินการต่างๆนะครับในมิติ วันนี้ก็ได้ฝากทางท่านเลขากพทนะครับในไปดูในเรื่องของผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับก็ต้องมีการในการรับรู้ในการดำเนินการนะครับ ส่วนเรื่องนะครับก็เป็นการรายงานของสพทนะครับที่มีการดำเนินการนะครับในการสอบถาม แบบสำรวจของนักเรียนนะครับประมาณ 500,000 กว่าท่าน 500,000 กว่าคนนะครับในการสอบถามดูความพึงพอใจต่างๆขึ้นมานะครับดูว่าอย่างเช่นเรื่องลูกเสือเรื่องอะไรต่างๆในการมีความพอใจต่างๆเราก็ไปดูมาปรับวิธีนะครับซึ่งก็คงมีมิติเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องสุขา นะครับสุขาก็มีการ วันนี้ก็มีการกำชับนะครับในเรื่องงบประมาณที่ได้ปีนี้ก็ให้เร่งดำเนินการนะครับมีการซ่อมก่อนที่จะเปิดภาคเรียนในการทำการเรื่องสุขาที่อาคารสถานที่ ให้มีความพร้อมนะครับแล้วก็ให้มีการเก็บรวบรวมข้อมูล ต่างๆนะครับว่ามีการดำเนินการเพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับงบประมาณเราได้แบบจำกัดนะครับบางครั้งก็ต้องมีการดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องอาคารสถานที่สุขาต่างๆนะครับอาจจะใช้เป็นเงิน ในเรื่องของเงินค่าบำรุง นะครับเงินบำรุงหรือเงินบริจาคหรือเงินต่างๆนะครับในการทำงานหรือภาคธุรกิจเข้ามาดำเนินการก็ ฝากก็คือให้เร่งรัดให้ดำเนินการก่อนเปิดภาคการศึกษานะครับในการดำเนินการ ส่วนอีกเรื่องก็คงเป็นเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องของ ทวิภาคีนะครับก็ได้มีการดำเนินการแล้ว หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์นี้ก็มีการลงนาม MOU กันอยู่แล้วที่พวกท่านคงรับทราบอยู่แล้วนะครับมีโอกาสเข้มข้น นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวประมาณ 16 นาฬิกาต่อไปนะครับก็จะมีในเรื่องของ ศูนย์บริการอาชีวะอาสานะครับซึ่งในช่วงสงกรานต์นี้เราก็มีการในการทำงานร่วมกับ ภาคเอกชนและส่วนราชการต่างๆและซึ่ง ในสงกรานต์ปีนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีก็คือในการร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมนะครับโดย กรมการขนส่งนะครับจะเอากองทุนนะครับกองทุนเงินมาจำนวนเงินประมาณ4ล้านกว่า นะครับก็ทำให้เราสามารถดำเนินการได้มากขึ้นนะครับจากของเดิมเราที่เราใช้เงินในกระทรวงศึกษาธิการประมาณ5ล้านนะครับเราได้เงินสมทบอีก4ล้านก็สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นนะครับเช่นในเรื่องมิติสมัยก่อนเราจะเปิดบริการอยู่ประมาณสัก4โมงนะครับนี่เราจะขยายเวลาไปถึง2ทุ่ม นะครับในการดำเนินการก็เป็นเรื่องที่อยากประชาสัมพันธ์ให้พวกเรา รับทราบนะครับ ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ4 โมงเย็นเจอกันอีกทีนะครับ ครับขอบคุณครับ